สวัสดีครับนานาทุกคนที่ชอบตกปลานะครับ วันนี้ผมจะมาลองเทสเหยื่อดูนะครับว่า แอ๊กชั่นมันจะออกมาเป็นยังไงครับเพิ่งทำสีเสร็จนะครับ สีเพิ่งแห้งใหม่ๆนะครับ มาดูที่ว่า แอ๊กชั่นจะออกเป็นแบบไหนนะครับเพิ่งหัดทำนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test กันดูเลยนะครับ ว่า แอ๊กชั่นจะออกมาเป็นยังไงนะครับ รอกนะครับรอกชิมาโน่นะครับนี่ครับ เดี๋ยวลองดูครับ ติชมได้นะครับนานาครับ เหยื่อสายนะครับไม้โมก นี่ครับลองดูนะครับ แอ๊กชั่นมัน ผมเพิ่งหัดทำนะครับ ไม่รู้ว่าจะถูกใจนานาหรือเปล่า ผมว่าถ้ามีตัวก็น่าจะโดนนะครับ แต่สระนี้ไม่มีปลานะครับ เมื่อก่อนนี่เคยมีปลาเยอะนะครับสระนี้แต่ว่าเขาสูบน้ำจับปลาหมดแล้วครับตอนนี้เหลือแต่ปลาซิวครับตัวเล็กๆ มันอาจจะเบาไปนิดนึงครับหรือว่าลมแรงเกินไปผมก็ไม่ทราบนะครับ ผมว่าชะโดก็น่าจะกัดนะครับ แอ๊กชั่น ไม่แรงมากพอดีพอดี ไม่รู้ว่าจะถูกใจน้าๆหรือเปล่านะครับ เหยื่อนี่เบามากนะครับ ติชมได้นะครับนะนะ มือใหม่หัดทำครับ โอเคครับผมก็ว่ามันน่าจะ แอคชั่น พอใช้ได้อยู่นะครับ สำหรับเหยื่อไม้โมก นี่นะครับเพิ่งทำสีเสร็จ สีเพิ่งแห้งใหม่ๆนะครับ เผื่อนะนะคนไหนอยาก จะทำตามก็ได้นะครับ คอมเมนต์ติชมมาได้นะครับนะนะ ส่วน คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรคลิปใหม่ๆผมจะ เอามาให้น้าน้าที่ชอบตกปลากันชม นะครับ โอเคครับฝากติดตามช่อง สาโรจน์สาโทด้วยนะครับ มือใหม่หัดทำนะครับ ขอจบคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ